สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิตร water Channel วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมรถของอู่ช่างเวฟช่างเอฟชุมพรนะครับ นี้เราก็มาอยู่กันที่อู่ช่างเอฟชุมพรกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่างเอฟแล้วนะครับเชิญช่างเอฟครับ สวัสดีครับ
ครับ
ช่างเอฟแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมช่างเอฟชุมพรครับ
ของช่างเอฟชุมพรตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่างเอฟชุมพรแล้วครับเดี๋ยวจะพามารีวิวในอู่ของช่างเอฟชุมพรกันนะครับ ช่วยแนะนำของในร้านหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
อ่ามีเสื้อสูทดูหาสร้าง
มี
ก็เสื้อห้าสิบมิลฝ้าวาวและติดไอฝ้าแทแขนเต้งพัดอะไรต่างๆครับ อาบูโชค
อืม โอเคครับนี่ครับ สินค้าก็มีประมาณนี้ครับ โอ้ห้าฝา ก็ถือว่าของเยอะนะครับ อันนี้เป็นโช้คของใครครับ โช้คของอะไรครับ
อ่าอันนี้เป็นโชครถโชคแท้ครับ
เป็น
ฝั่งนู้นจะเป็นห้องธรรมดาครับ
อืม อันนี้ฝั่งแท้นะครับ อันนี้ก็ของธรรมดานะครับ แล้วช่วงช่องล่างเนี่ยครับ มีอะไรบ้างครับ
อ่าอันนี้เป็นโชคหน้าดำดุมดำแล้วก็ทอกองเนสครับ
อืม เป็นดัม นี่นะครับ ก็ถือว่ามีของครบนะครับ ของแต่งวัยรุ่นนะครับ แล้วก็มาต่อ โซนน็อตนะครับ มีน็อตอะไรบ้างครับช่าง
อันนี้เป็นน็อตท็อตน็อตหูเครื่องน็อตเฟรมน็อตแข้งทั่วไปครับ
อ๋อ คือทางร้านเน้นน็อตพอตใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ราคาอยู่ที่ตัวเท่าไหร่ครับ อันนี้แพงไหมครับ
อ่าตัวหนึ่งประมาณยี่สิบห้าสามสิบครับ
ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ มาดูกันที่ ชั้นล่างต่อครับช่าง
อันนี้เป็นทั้งมิเนียมดีมอันนี้ร้อยสิบครับ
อืม นี่ทางร้านทำรถทรงเชงกันใช่ไหมครับ
ครับ
อืม เน้นเชงเหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็เป็น
อ่าแฮนด์มิเนียมครับก็แพงคอ
แฮน แฮนด์มีเนียมกับแผงคอนะครับ ก็ถือว่าทางร้านก็ทำรถเชงด้วยนะครับ อันนี้มาโซนนี้ครับ ตู้นี้มีอะไรบ้างครับช่าง
อ่าอันนี้เป็นอะไรรถเดิมน็อต อะไรแท้ทั่วไปครับ
อ๋อ อันนี้คือเป็นโซนของแต่งรถเดิมนะครับ เป็นน็อตเดิมหมดนะครับ ก็มาในอู่ล้อนี่เป็นของใครครับ เน้นยี่ห้อไหมครับ อันนี้พวกยาง
อ่าอย่างทั่วไปแล้วก็มีอย่างแข่งสี่ห้าแปดสิบถือว่า ใช้ก็รถเบาครับ
อืม ไซส์นี่มีทุกไซส์ไหมครับ ไอ้ยางนะครับ
มีทุกไซส์ครับ
มีทุกไซส์นะครับ ในอู่ก็ ประมาณนี้คือเป็นรถลูกค้าหมดเลยไหมครับ
อ่าเป็นรถลูกค้าด้วยแล้วก็รถที่ผมซื้อไว้ด้วยครับ
เป็นรถที่เขาซื้อไว้ด้วยนะครับ ทั้งรถลูกค้าและรถที่ตัวเองซื้อไว้ อันไหนเป็นรถช่างครับ ตอนนี้สภาพ
อ่า มีคัน บังลมที่อย่างกูอันนั้นผมซื้อไว้ว่าจะทำครับ
บางลมสีชมพูนี้นะครับ ไว้ทำอันนี้ช่างไว้ทำลวดอะไรครับ
อ่า
คันนี้มี
ตอนแรกผมว่าจะให้พี่ทำแค่ครับซึ่งผมต้องคุยกับแกอีกทีนึงก่อนครับ
ทำแข่งในสนามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำลวดอะไรครับ พอบอกได้ไหมช่าง
อ่าพี่แกจะทำฮาซี่ครับ
ห้าสิบสี่มิล ชักมีชักไหมครับ
ดั้งเดิมครับ
ชักล่างเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับตัวยี่ห้าเอสคาบูครับ
เป็นเอสคาบูนะครับ แล้วทำไมถึงไม่เล่นหัวฉีดครับช่าง
อ่าหัวชีมีฟังนู้นอยู่คันนึงแล้วครับผมซื้อไว้แล้วกำลังทำอยู่เหมือนกัน
อ๋อมีอยู่แล้วอีกคันนึงนะครับ ก็ถือว่ารถเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นรถลูกค้าหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับในของแต่งของร้านอู่ช่างเอฟนะครับ ก็ถือว่ามีครบนะครับ น้ำมันเครื่องก็มีครบถ่ายพร้อมถ่ายให้ใช่ไหมครับ อันนี้รถบ้านๆเข้ามาทำได้ไหมครับ ถ้าไม่เป็นรถแต่ง
ได้ครับ รถทั่วไปได้ครับ
รถทั่วไปก็รับทำนะครับ ส่วนมากรถที่เข้ามานี่จะเป็นรถประเภทไหนครับช่าง
อ่ามีรถใช้งานไอ้รถใช้งานทั่วไปแล้วก็รถแต่งครับ
อืม รถแต่งเยอะไหมครับที่มาทำกัน
รถแต่งเยอะอยู่ครับ
อืม ส่วนมากเขามาทำอะไรกันครับ รถแต่งของ
อ่ามีเดิมเข้มห้าสิบมิลห้าสาม แล้วก็ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าแล้วแต่ลูกค้าเลยครับ
คือช่างทำได้หมดทุก step ว่าง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ
ช่างทำได้หมดนะครับ นี่ก็ โอเคครับ อันนี้ก็ หน้าร้านของช่างนะครับ คนก็จะเยอะๆหน่อย อันนี้ทำไมเปิดร้านขายของด้วยครับช่าง
อ่าร้านขายของของยายครับ
อ๋อ อันนี้เป็นร้านขายของของยายใช่ไหมครับ อืม แล้วก็มาต่อที่โซน อันนี้เป็นโซนอะไรครับช่าง
อ่าฝั่งนี้เป็นที่ทำรถครับ
เป็นโซนทำรถนะครับ อันนี้ ฝ่ายนี้จะเป็นโซนทำรถนะครับ อันนี้มีอุปอะไรอะไรอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
อ่ามีสว่านแทนหน่วยล็อกวาล์วครับก็มีที่เปิดไฟดีเสียเครื่องมือทั่วไปครับ
ราคาเท่าไหร่ครับสว่านตัวนี้ที่ช่าง
อ่าตัวนี้ถ้าว่ารวมที่ว่าประกาศอะไรด้วยหมื่นกว่าบาทครับ
อืม แล้วมีอะไรอีกนะครับ
มีแท่นอัดครับ
มีแท่นอัดอันนี้ไว้ทำอะไรครับ
อ่าไวอัด อ่าอะไรรถทั่วไปครับลูกปืนเข้มอะไรพวกนี้
อืม ก็ถือว่ามีครบนะครับ อันนี้ก็น่าราคาน่าจะโอเค ใช้ได้อยู่ไหมครับ ราคานี้
อ่าหมื่นกว่าบาทเหมือนกันครับ
หมื่นกว่าเหมือนกันนะครับ อันนี้มีอะไรอีกครับนอกจากสองชิ้นนี้ แยงพอร์ต
มีครับที่แย่งมีตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเล็กครับมีสองตัวครับ
ก็คือช่างทำได้หมดว่าง่ายๆนะครับ นี่ครับ ภายในอู่ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
อ่าไหนร้อยยี่สิบห้าคันครับที่ช่างว่าเอามาทำครับ
อ่ามีคันนี้ครับหัวฉีดกำลังทำอยู่ครับ
คิดว่าช่างจะทำสเต็ปอะไรครับคันนี้
อ่าตอนนี้ผมอาจจะทำห้าเก้าซึ่งทีหลังผมมี เสื้อฝ้าเป็นห้าหกอยู่แล้วครับ
อ๋อคือมีของแล้วก็เลยจะทำห้าหกใช่ไหมครับตอนนี้
ห้าหกเดิม
ห้าหกชักเดิมนะครับ รถในร้านนี่ส่วนมากมีคนมาท้าเชงไหมครับ
อ่าเขามีอยู่ครับ
มีอยู่นะ
ตอนเปิดตู้แรกๆก็มีครับ
อืมคือตอนเปิดอู่ได้นี่เปิดอู่มากี่ปีแล้วครับอู่นี้
อ่าจะสามปีแล้วครับ
จะสามปีนะครับ แล้วถ้าสมมติมีคนมาท้าเชงอีกนี้พร้อมไหมครับ
อ่าพอไหมตอนนี้ยังไม่พร้อมครับตอนนี้ทุนยังไม่ถึงดี
อืม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นรถลูกค้าครับ นี่ลูกค้าก็มารอกันนะครับ เอ่อ นี่เคยมีงานยากๆไหมช่างได้แก้บ้างไหมครับที่นี่
อ่ามีครับงานแก้ก็ ผมก็เคยเจอเรียบร้อยสิบไอห้าเจ็ดกว่าเดิมอะไรแบบนี้ครับแก้ทำไม่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้า
อืม
ทำกันมาเองแล้วไม่ได้ครับก็เลยเอามาให้ผมแก้ครับ
อืม แล้วในอู่นี้เคยทำสเต็ปไหนใหญ่ที่สุดครับ
อ่าเย่ๆที่ว่าทำเลยก็มีอยู่หกสิบกว่าครับ
หก
ประมาณหกสามหรือหกสองเนี่ย
และเคยวิ่งจีไว้เท่าไหร่ครับคันนั้นที่เคยทำไป
จี้จี้ไม่ได้จับครับ
สองร้อยน่าจะถึงใช่ไหมครับ
ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับพอดีเครื่องระเบิดก็ครับ
อืม ก็คือเกือบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ประวัติของช่างเอฟ ใครมาอู่ช่างเอฟก็ถือว่าครบวงจรนะครับ ของแต่งก็ครบ ช่างสามารถรับทำได้ทุกประเภทนะครับ งานแก้ก็ได้นะครับ งานแต่งเครื่องงานซิ่งก็ได้นะครับ รถถือว่ามีเยอะพอสมควรครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอลาช่างเอฟไปเท่านี้นะครับ ครับ